เอาละขอกราบสวัสดีชาวโซเชียลดิสมอลซิ่งท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับช่อง Wutzy Story กันนะผมก็วันนี้จะมา cast เกม Real Moto นะครับผมอ่าก็ตอนนี้ผมก็จะมาทำคลิปลองทำเอ่ออะไรวะให้ให้มันขับเองดูนะผมทดลองให้มันขับเองดูว่ามันจะใช้ได้เรื่องไหมนะครับผมโอเคอ่าตอนนี้พอดีกำลังปั๊มปั๊มเวลให้ถึงเวลที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับผมอืมก็จะพอดีก็จะได้มาทำคลิปให้ดูด้วยอ่ะด่านไหนไม่ผ่านวะเอาด่านนี้แหละเออมาดูกันนะผมว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน มาแล้วฮะนี่ขับอัตโนมัตินะผมรอดูกันเลยหืมหืมมาแล้วครับผมเป็นไงโอ้โหโอ้โหมันเหมือนจะชนกันมากเลยนะจะรอดไหมนะจะรอดไหมครับ ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ ข้างหลังนี่ แซด เอ็กซ์ สิบ ตามหลังเลยนะเนี่ยรุ่นอะไรนะผู้ชมถ้าถ้าใครรู้ก็บอกกันด้วยนะผมรุ่นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะดูเหมือนดูเหมือนเหมือนมัน ซี บี อาร์ หกร้อยอ่ะอืมโอ้สุดมากเลยให้บอทขับให้เออมันตามเขาไม่ทัน <laughs> มาแล้วครับเริ่มไล่มาเรื่อยๆครับสวยครับจังหวะนี้นะผมอันดับที่สองมาแล้วครับผมครับจะเป็นไงครับจะเป็นไงครับจะแซงไหมครับเนี่ยโหกว่าจะแซงได้ยากมากเลย <laughs> มาครับจังหวะนี้จังหวะนี้จะแซงได้ไหมครับโอ้โหสวยครับตกโอ้โหตกไปอยู่อันดับที่สองเหมือนเดิมนะฮะผมเออเกมนี้มันยังไงของมันวะมาครับผมเข้าโค้งมาเตรียมนี้จะสามารถแซงได้ไหมครับแซงได้ไหมครับดูครับโอ้โหแซงไม่พ้นนะผม <laughs> โดนเขาลากเกียร์ไม่เหลือแล้วเอาครับเอาครับของเรายังนี่ยังแซงไม่ได้เหมือนเดิมเลยครับผมเอาเอาดิแซงไหมแซงได้ไหมแซงได้ไหมโอ้ของเขา แซด เอ็กซ์ สิบเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยตอนนี้เราจบไปอยู่อันดับที่หนึ่งแล้วครับโอ้กลับมาอยู่อันดับที่สองเหมือนเดิมนะครับโอ้โหรถเขาแรงกว่านะครับผม แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ ส่วนเรา ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ดูกว่าจะขึ้นสองร้อยได้อ่าเราก็ได้อันดับที่สองไปนะฮะเออเดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนรถดูแล้วกันนะผมว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ ผมก็จะกำลังจะปั๊มเวลนะผมให้รถแบบ กำลังจะปั๊มเวลให้ให้มันถึงเลเวลที่ยี่สิบห้าครับผมแล้วผมก็จะมาซื้อรถนะผมซื้อรถคันใหม่ อ่ะลองดูแล้วกัน ปึ๊บปั๊บ ปั๊บ เปลี่ยนดู เอ่ม ด่านเดิมนะ ใช้ไปด่านเดิมแล้วกันท่านผู้ชม ดูเดี๋ยวเช็คเวลากันเออสามนาทีเองไม่เป็นไรหรอก เอาจะผ่านหรือไม่ผ่านท่านผู้ชมมาดูกัน ดูนะ แซด เอ็กซ์ สิบ ตัวแรงของเรา อันนี้เปลี่ยนมาใช้ แซด เอ็กซ์ สิบ แล้วนะ เอาเลย ชนะไว้เนี่ย โอ้โห แหลกๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชมขออภัยครับผม เอ่อพอดีผมอัดหน้าจอไปด้วยนะมันอาจจะ มันอาจจะแหลกๆนิดนึงอ่ะอืม อันนี้ผมปรับภาพกราฟิกปานกลางครับผม มามา ตอนนี้อัดตกไปอยู่อันดับที่สามแล้วผมอ่า ดูดู เทคนิคการเข้าโค้งของบอทนะครับผมผู้พัฒนาเกมเขาน่าจะพัฒนามาแบบนี้นะครับผม เออ ในนี้มีในนี้มีพานิกาเล่ด้วยนะเออดูกติพานิกาเล่นะผมแต่ว่าไม่รู้ว่า กี่ซีซีนะผมแปดเก้าเก้า เก้าห้าเก้าหรือหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหรือหนึ่งสองเก้าเก้านะผมไม่รู้เหมือนกัน นะ มาแล้วผม แซด เอ็กซ์ สิบ ปะทะ แซด เอ็กซ์ สิบ ครับผม กับนักแข่งตัวแรงของเรา โอ้โห กว่าจะแซงกันได้มันไล่เลี่ยกันเลยนะ โอ้โห รถเรานี่แรง แรงแต่เสียงแซงตางโค้งเอา เกี่ยวกันเฉยเลยเข้าไปนู่นก่อนแล้วโอ้โห สวย อะไรของมันวะบอทนี่ เอาเอาดีนะ ดีนะดีนะประคองกันไว้ได้อะท่านผู้ชม เอ้ย มันยังไงของมันวะ งานงาน เอา เอาเอาเป็นอะไรของมันวะบอท เออแล้วเหรอบอทเออ เออเลอ ตอนนี้เราตกไปอยู่อันดับที่สามแล้วผมก็ ตอนนี้ก็กำลังจะไล่เลี่ยกันไปเรื่อยๆผมจะสามารถชิงอันดับที่สองได้หรือไม่จะชิง อันดับที่สองได้หรือไม่ เราติดตามชมกันเลยครับท่านผู้ชมผมว่าต้องได้อันดับที่สามแน่เลยนะผม เออ เอาดิมาลุ้นกันทางตรงเลยครับผมว่าใครจะชนะใครจะอยู่ใครจะไปครับผม ตอนนี้เราไปอยู่อันดับที่สองแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม โอเคเลเวลที่ยี่สิบสามแล้วครับผมโอเคหลังจากคลิปนี้ผมก็จะไปอัพเวลต่อไปเรื่อยๆจนถึงเวลที่ยี่สิบห้านะครับผมแล้วมาเจอกันอีกทีต่อไปกับเวลที่ยี่สิบห้านะครับผมเพราะว่าผมจะมาทำคลิปซื้อรถคันใหม่นะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ Wutzy Story และทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ